ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่หมดกิเลสก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายกันเลื่อยไปขณะที่กำลังเวียนวนอยู่ในสังสารวัตรนั้นเราสามารถกำหนดชะตาชีวิตให้กับตนเองได้อยากเป็นอะไรก็ต้องอาศัยการประกอบเหตุทั้งสิน้นโดยเริ่มจากการสั่งสมบุญบารมีเป็นหลัก พระบุญเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตมีบุญสำเร็จทุกอย่างถ้าบุญบาร,รมีเต็มเปี่ยมกิเลสอาสวะก็หมดเมื่อน,นั้นดังนั้นเราต้องสั่งสมบุญการทุกอนุวินาทีให้มีจิตใจเยี่ยงพระบรมโพธิสัตว์เจ้าที่สร้างบาร,รมีอย่างเต็มที่โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพัน กลมหายใจของเราก็ควรมีแต่การสั่งสมบุญบารมีตามเยี่ยงอย่างท่านขณะเดียวกันก็หมั่นฝึกใจหยุดนิ่งควบคู่ไปด้วยใจของเ,ขเราก็จะได้ถูกกลั่นให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับพระรัตนตรยัยรองรับมรรคผลนิพพานเบื้องสูง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะมีธรรมภาสิทธิ์ที่มาในเถราประธานว่าเราอยู่เป็นเครื่องลาดใบไม้นะภูเขาหิมวันได้ยังจิตไอเลื่อมใสในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามวระพุทธะผู้กำลังแสดงธรรมในกัปที่92แต่กัปนี้ เราได้ทำกรรมใดในการนั้นแต่กรรมนั้นเราไม่รู้จักทุกติเลยนี้เป็นผลแห่งบุญกรรมจากเถราคาถานี้เราจะเห็นได้ว่าเสียงมีอนุภาพต่อจิตใจดังเช่นพระสุรเสียงของพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเป็นประดุษเสียงจากนิพพาน การสื่อสารทำให้โลกไร้พมแดนแต่การสื่อสารที่มีเสน่ห์ม,มากก็คือการพูดด้วยวาจาไพราะจับใจหากใครมีเสียงที่ไพราะกังวลน,นุ่มนวลก็สน n หูของผู้ฟังใครๆก็อยากจะได้ยินได้ฟังเสียงที่ไพรเราะพร้ง ทำให้เกิดความสบายหูแก่ทุกทุกคนยิ่งถ้าพูดดีก็มีพลานุภาพมากขึ้นไปอีกดังนั้นเสียงดีจึงมีอิทธิพลต่อจิตใจของผู้ฟังอย่างมากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำของชาวโลกที่นำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร พระสุรเสียงของพระองค์มีอานุภาพยิ่งใหญ่ที่สามารถน้มน้าวใจผู้ฟังให้อย่งลงสู่กระแสธรรมจนได้บรรลุธรรมาพิสมัยถ้าใครเอาเสียงดีที่ตนเองได้มาตั้งแต่กำเนิดกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นมงคลเป็นธรรมภาสิทธ์บนบาร,รมีก็เพิ่มมากขึ้น จะอยากมีเสียงดีให้อรสนะหูของผู้คนก็ต้องรู้จักประกอบเหตุที่มาแห่งเสียงดีคือต้องกล่าววาจาสุภาษิตท,ที่ทำให้เกิดกำลังใจในการสร้างบารมีเป็นไปเพื่อมรกผลนิพพานขณะเดียวกันก็ให้รู้จัก สั่งสมบุญอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยดังเช่นพระอารหันตเถระรูปหนึ่งท่านนะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุสงฆ์ในด้านเสียงดีมีนามวาโสนะเสียงของท่านเพราะก้องกังวานไม่แหบไม่พราสด็โสดของผู้ฟัง ซึ่งท่านได้สั่งสมบุญเอาไว้อย่างไรก็ขอให้ติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปัตมุตระพระอรหันต์ท่านนี้ได้เคยเป็นเศรษฐีที่มั่งคัง่งอาศัยอยู่ในหังสวดีนครและได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย ท่ามกลางมหาสมบัติอันโอราณวันหนึ่งท่านมีบุญได้เห็นพระบรมศาสดาซึ่งแวดล้อมไปด้วยพระขีนาศพหนึ่งแสนองค์กำลังเสด็จเข้ามาในเมืองโดยพุทธลีลาอันน่าเลื่อมใสเมื่อได้เห็นดังนั้นท่านก็บังเกิดความปีติเลื่อมใส ขนลุกขนพองถึงกับอยู่นิ่งไม่ได้ท่านได้ยืนประนมมือกรับเสด็จพระพุทธองค์พร้อมด้วยหมู่พระภิกษุสงฆ์จนหมดกระโเน้้ววันนั้นท่านเศรษฐีได้จักชวนบริวารไปวัดเพื่อฟังธรรมจากพระพุทธองค์ท่านได้เห็นพระพุทธองค์ ทรงแต่งตั้งภิกษุครบหนึ่งไว้ในตำแหน่งที่เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านผู้มีเสียงดีมีถ้อยคำไพเราะท่านเศรษฐีอยากได้ตำแหน่งนั้นบ้างจึงตั้งใจว่าในอนาคตการในพบเจ้าสุดท้ายที่ข้าพเจ้าเกิดขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นผู้เลิศ ทางด้านเสียงดีเหมือนอย่างพระอรหันตเถระรูปนี้ด้วยเถิดเมื่อท่านเศรษฐีฟังพระธรรมเทศนาจบก็ได้เข้าไปกราบอาราธนาพระพุทธองค์พร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ทั้งวัดให้ไปฉันพระตาหารที่กระหอหาดของตนเองครั้นถวายคารบเจ็ดวันจึงได้กราบทูลขอพรว่า ก็แต่พระองค์พเป็นนายกของโลกโดยอนิสงส์แห่งบุญนี้ขอยขับโลงเป็นผู้เลิศด้านเสียงดีมีวาจาเพเระสนุสนเหมือนอย่างพระภิกษุที่เลิศด้านเสียงดีที่ได้รับการสถาปนาแต่งตั้งจากพระพุทธองค์ด้เทิดพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงตรวจดูด้วยญาณทัศนะแล้ว จึงตรัสพยากรณ์ว่าในอนาคตการในยุคสมัยของพระสมณะโคโดมพุทธเจ้าเธอจักได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านเสียงดีมีถ้อยคำอันเพระเมื่อท่านเศรษฐีได้ฟังคำพยากรณ์เช่นนั้นก็มีความปลาบลืมปีติยินดีเป็นอย่างมาก แม้ว่าตำแหน่งที่จะได้รับยังอยู่อีกหลายกับแต่ท่านกลับรู้สึกว่าจะได้รับตำแหน่งอันเลิศนั้นในวันรุ่งขึ้นทีเดียวและหลังจากนั้นท่านก็ขนขวายทำบุญสั่งสมบารมีทัพทวีเพิ่มขึ้นไปอีกโดยเฉพาะบุญคือการพูดแต่ถ้อยคำสุภาษิต และคำพูดที่ก่อให้เกิดกำลังใจในการทำพระนิพพานให้แจ้งเป็นคำพูดที่ชักนำให้แสวงบุญสร้างบารมีท่านก็จะขนขวายทำให้มากเป็นพิเศษกว่าบุญอย่างอื่นจนตลอดชีวิตด้วยผลบุญในชาตินั้นได้ทรงผลให้ท่านเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว บาปอกุศลซึ่งเป็นสาเหตุนำไปสู่ทุกขติไม่มีโอกาสได้ช่องเลยต่อมาในยุคข,ของพระวิปัสสีพุทธเจ้าท่านนั้นได้มาเกิดสร้างบารมีและก็ออกบวชเพื่อบ่มเนคขมะบารมีซึ่งบนที่ท่านปลื้มเป็นพิเศษในขณะบวชเป็นพระในชาตินั้นก็คือ ได้เย็บจีวรถวายเพื่อนพระภิกษุการเย็บจีวรนในยุคที่ไม่มีเครื่องจกักรไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆนะจ๊ะฉะนั้นท่านยังปลื้มปิติในบุญนิมมากเป็นพิเศษต่อมาท่านจะบ,บังเกิดในยุคที่โลกไม่มีพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแต่ได้บุนที่ท่านสั่งสมเอาไว้มาก จึงได้พยุงให้ท่านดำเนินชีวิตอยู่แต่ในหนทางแห่งการสร้างความดีและยังส่งผลให้ท่านได้รับบุญซ่อมคันกรดถวายแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วยครั้นมาถึงยุคสมัยของรสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านได้มาเกิดเป็นลูกเศรษฐีในกุลครณนครประจำรัฐอวันตี ญาติพี่น้องได้ตั้งชื่อให้ท่านว่าโซนกุติกันนะเพราะท่านมีต้มหูที่มีราคาแพงถึงหนึ่งกอดถ้าเทียบได้ก็ประมาณสิบล้านบาทของเงินในยุคนี้เมื่อท่านเติบโตเป็นหนุม่มระหว่างที่คนใช้พานั่งรถชมเมืองบุญก็ได้นำพาให้มาพบกับพระมหากจัจจายณะเถระ จึงมีโอกาสฟังทาจากท่านครั้นฟังแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใสยอย่างแรงกล้าได้สมาทานศีลและยังได้ประวรณาตัวเป็นยมอุปถากอีกด้วยต่อมาเศรษฐีหนุ่มเกิดเบือนในชีวิตครวาดจึงขอบรรพชาเป็นสมนเนร แต่ยังไม่สามารถบวชเป็นพระภิกษุได้เพราะในสมัยนั้นการนิมนต์พระภิกษุมานั่งอันดับถึง20รูปเพื่อเป็นสกิพยานในการอุปสมบทนั้นหาได้ยากมากเนื่องจากยุคตนๆของพุทธกาลเมืองอวันตีรัฐไม่ค่อยมีพระภิกษุหลังจากได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่กับพระเถระอยู่ระยะหนึ่งจากนั้นก็ได้กราบลาไปยังกรุงสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธองค์พระพรมศาสดาทรงทราบว่าตันโสนะเป็นผู้ที่สั่งสมบุญมาดีจึงได้นิมนต์ให้มาพำนักอยู่ในพระพคันธกุดีเดียวกันกับพระพองค,องค,องค์ให้ท่านแสดงธรรมให้ฟังท่านได็แสดงธรรม ด้วยถ้อยคำน้ำเสียงที่ภพเระมากหลังจากได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์จึงได้รับการสถาปนาจากพระพุทธองค์ในตำแหน่งเอตะทะัคะพ้นเลิศกว่าภิกษุเดวยกันในด้านมีน้ำเสียงไพเราะสมปรารถนาดังที่ตั้งเอาไว้เมื่อแสนกับปีที่แล้วเราจะเห็นว่าผู้มีปัญญา ท่านจะตั้งเป้าหมายชีวิตกันข้ามชาติทีเดียวนะจ๊ะการจะไปถึงเป้าหมายดังที่ตั้งใจเอาไว้นั้นต้องมีฉันทะมีความเพียรพยายามจัดนั้นก็ตั้งมันประกอบเหตุให้ตรงกับเป้าหมายที่ตั้งไว้เหมือนชีวิตการสร้างบารมีของท่านโสนเถระที่ท่านเป็นเลิศในด้านเสียงดีกว่าใครใคร ราได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ชัดเจนดังนั้นลูกๆทุกคนต้องรู้จักประกอบเหตุแห่งการมีเสียงไพเราะเอาไว้ซึ่งเหตุที่จะทำให้เสียงดีนอกจากแรงอธิษฐานแล้วก็ต้องมีวาจาสุภาษิตพูดจริงมีประโยชน์ประกอบไปด้วยเมตตา เป็นวาจาไเพราะและพูดถูกการและการสำคัญทุกถ้อยคำที่พูดควรเป็นวาจาที่สร้างสรรค์น้อมนำใจผู้ฟังให้ยั่งลองสู่กระแสธรรมเป็นวาจาที่เป็นไปเพื่อการทำพระนิพพานให้แจ้งเมื่อพูดได้อย่างนี้จึงจะถือว่า เป็นวาจาที่สูงส่งและสมบูรณ์ที่สุดนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอมนวยอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบาร,รมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรรนามัยที่แข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นมนสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงธรรมกายโดยง่ายโดยเร็วลัน จงทุกท่านเทิน Cadê o